สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว นี่เลย เป็น ตา สกุชี่ตัวใหม่ ของ brand erit เป็น six pack นะ กลิ่นช็อกโกแลตสีเข้ม แพ็กเกจก็ยับหน่อย อันนี้มีคนกำลังแกะเสื้อขึ้นมา มันจะดูแบบ เออเหมือนซิกแพคดีเนาะ สีดำเหมือนซิกแพคเลยก็จะแกะออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวขอบีบในแพ็กเกจก่อนนะ อันนี้คือมันไม่ใช่สโลว์ผ้าถุงนะ โอเค เอา เดี๋ยวบีบให้ดู ตรงนี้นะ อะไรนะ บีบให้ดู บอกเลยว่า slow มาก กล้องมันไม่โฟกัสเลย อยากให้กล้องโฟกัสมากจะได้ เห็นความ slow ถ้าถ้าเกิดกล้องดมกลิ่นได้นะ เราอยากให้ดมกลิ่นมากเลย ก็มาดูตำหนิกันเลยนะครับ บางทีเราก็ทำเพื่อนก็ทำบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นี่ตำหนิเนาะ นี่ แล้วก็ นี่นะ ตำหนิ เราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตำหนิอ่ะ ซีเรียสเรื่องความ slow และความนุ่มมากกว่า แล้วก็กลิ่น สามอย่างเนี้ย slow มาก หอมมากชื่อแบบ เออจริง อันนี้มีลายเส้นด้วย เดี๋ยวเราให้ดู ข้างหลัง มองไม่เห็นเลยเออตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะ เห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่เราซื้อชื่อกระแตนะ บอกว่า มันเป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่เห็นเลยอะ ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ดูความสโลว์ที ชูบ ผมอะ ตอนนี้ ตรงนี้โหดมากเลย ตรงนี้ก็โหดนะเราขอดูก่อนตรงไหนโหด สโลว์มาก ตรงนี้โหดที่สุด นี่สองอันที่โหดที่สุด อ้ายดูนะ อันนี้บีบ โอ้ย นี่มึง ตอนนี้ฝนตกนะเวลา ตอนนี้เวลาก็ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ขอดูเวลานะครับ เรารีวิวห้านาฬิกาสามสิบนาที อันนี้ชโลมากแพ็กเกจ ด้านหน้าก็จะมีคนแหวกเสื้อนี้ สายเอวหรือว่าอีลิกอันนี้สายกล้องหน้ามันก็เลย กลับตลปัดอีกแล้วตลอด อันนี้คำว่าห้ามกิน ห้ามรับประทานอันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ห้ามอะไรก็ โอเค แบมจะเต็มแล้วเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว นี่นะ ให้ดูความสโลว์อีกทีหนึ่งข้างหลัง สโลว์มาก จบคลิปนี้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าและอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย หอมมาก